เอาละครับผมครับสวัสดีคุณผู้ชมคนไทยที่กดไลค์ด้วยดิวกาวและกดติดตามด้วยดิวก้อยกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับ map อะไรไม่รู้นะครับเออกูลืมชื่อรู้แค่ว่า map นี้เนี่ยเราต้องหนีไดโนเสาร์แล้วก็กำจัดไดโนเสาร์นั่นเองนะครับก็คือเป็นมนุษย์คนปะทะไดโนเสาร์นั่นแหละโอเคเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามีอะไรบ้างเริ่มมาก็น่าจะมีร้านค้านะครับหลายคนก็น่าจะเคยเล่น map นี้แล้วเนาะเออ map มันก็ค่อนข้างที่จะดังอยู่นะแล้วก็ map ก็เปิดมานานแล้วนะครับเออตรงนี้ก็จะมีการซื้อไดโนเสาร์นะครับซื้อรถยนต์ซื้อปืนซื้อกระดูกนะครับกระดูกกระดูกก็คือเงินนะครับเอ้ยนี่อะไรเนี่ย What อันนี้จบเกมเหรออย่าบอกนะว่าไดโนเสาร์ชนะ <laughs> นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่นะครับอันนี้คืออะไรวะเนี่ยอ๋ออันนี้ก็คือ damage ที่มันจะบอกนะครับว่าใครทำ damage ใส่ไดโนเสาร์เท่าไหร่บ้างโอเค มาเดี๋ยวเราเริ่มเริ่มเล่นเริ่มเริ่มเริ่มทุย เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับไอ้กระดูกนี่ก็น่าจะคือเงินนะทุกคนซึ่งผมได้ทำการซื้อรถคันเริ่มต้นมาแล้วคันหนึ่งนะครับเออผมก็เพิ่งเล่นเนาะผมเห็นแบบนี้มันสนุกดีก็เลยลองเอามาทำคลิปดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นปืนนะครับเราสามารถซื้อได้ ก่อนจะซื้อเนี่ยเราต้องปลดล็อกด้วยนะครับเราต้องใช้เลเวลนะครับเก็บเลเวลมาปลดล็อกเนาะเออหลายคนก็น่าจะรู้แล้วแหละแบบนี้มันก็ คนเล่นเยอะอยู่นะครับตอนนี้ก็เล่นอยู่ประมาณพันกว่าคนนะครับอันนี้ก็จะเป็น T-Rex นะครับมี raptor ด้วยมีอะไรด้วยโอเคมาเดี๋ยวเรามารอเริ่มใหม่กัน อันนี้เลือก map คืออะไรป่าแล้ว map นี้ผมเล่นแล้วรู้สึกว่ามัน lag ๆเลยนะไม่รู้เป็นเชี่ยอะไรนะครับ มาใครจะได้เป็นไดโนเสาร์มาดูกันโอ้เกือบจะเป็นผมแล้วนะ กลายเป็นไอ้นี่ก่อนครับไม่รู้คือใครซึ่งโอกาสการเป็นไดโนเสาร์ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่าอันนี้รถของเราใช่ไหมทุกคนโอเคใช้ใช้ไปก่อนนะครับรถโง่ๆ โห มาแล้วว่ะทุกคนอันนี้ก็คือ T-Rex ใช่ไหม ไดโนเสาร์ที่เราต้องมาหลบหนีแล้วก็ต้องกำจัดมันนะครับซึ่งผมมีแค่ปืนพกว่ะจะไหวปะวะเนี่ยเอ้ยโอเคผมมีรถมาด้วยว่ะสวยแล้วมันขับยังไงโอเคขับอย่างนี้ แล้วแบบรู้สึกว่ามันจะแหลกๆมึงแหลกอะไรเนี่ย <laughs> น้ำลายกระเด็น ไดโนเสาร์มันอยู่ไหนเดี๋ยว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  ผมว่าเราจะอยู่ตรงที่คนที่เขาชอบรวมกันนะครับก็คือไอ้ตรงนี้นะฮะคนเขาจะชอบมารวมออกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามาทำอะไรกันนะฮะในตรงนี้แล้วเราลงรถยังไงวะ อ๋อกด E ตรงนี้นะครับโอเค ปีนขึ้นไปบนหอคอยเลย ผมเห็นคนชอบมาอยู่กันตรงเนี้ยไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับซุ่มดูไดโนเสาร์เหรอเอ้านี่ไม่มีเพื่อนคนนึง แล้ว map เนี้ยเซิร์ฟเนี้ย คนมันจะสู้ไดโนเสาร์ได้ไหมเนี่ยถามจริงอะโถเห็นตามเมื่อกี้ก็ไม่เห็นมีใครยิงกัน damage ศูนย์กันเต็มเลยโอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง ยิงมันเพื่อน ยิงมันเชียร์แล้วมันเอาแล้วเฮ้ยเห็นกูปะเนี่ยชิบหายแล้วครับ เพียงไม่เห็น ดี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 เห็นปะวะ กูยิงอะ อะไร อะไรวะกูยังไม่ได้ทำหาเลยเลยเมื่อกี้มันคำรามหรือมันทำอะไรวะโอ้โห ผมว่าผมควรจะย้ายเซิร์ฟแล้วทุกคนผมว่าเซิร์ฟเนี้ยคนเล่นแม่งกากแน่เลย หรือเปล่าวะโอ้โหมีแต่คนถูกฆ่าเนี่ยแป๊บเดียวไดโนเสาร์ชนะแล้วทุกคนเห็นปะ อะไรวะกูเปลี่ยนเซิร์ฟแม่งเลยโอ้ เฮ้ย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  ทำไมมันมีไดโนเสาร์สองตัววะทุกคนมันมีโอกาสมีไดโนเสาร์สองตัวด้วยเหรอหรือมัน bug วะอุ้ยแล้ววันนี้ด่านอะไรอ่ะ อ๋อด่านเดิมเหรอแต่ว่าเป็นตอนกลางวันหรือไง อ๋อทีเล็กมีตัวเดียวใช่ไหมเมื่อกี้แม่งเหมือน bug หรือยังไงมีสองตัวนะครับแล้วมัน lag ควยเลยวะเฮ้ย มีแต่ปืนพกอะอยากได้ปืนดีๆว่ะมาเดี๋ยวเรามาซุ่มหาไดโนเสาร์กันนะครับผมเอ้ยนี่อะไรอะ ชุดเครื่องมือว่ะคืออะไรไม่รู้นะครับเอ้ยมีเลือดมีเลือดมีเลือด เก็บเลือดก่อน โอเคดี มันได้ทุกคนเลยปะเนี่ยเลือดอะ แล้วไดโนเสาร์มันไปอยู่ไหนวะกูออกล่าแม่งเลยไม่ไหวแล้วเว้ย โอ้โอ้เชี่ยเชี่ยแล้ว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  เชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้เว้ยไปไหนแล้ววะ มันเห็นผมปะก็ไม่รู้นะโอ้ยนี่นี่นี่ยิงยิงมันยิงมัน ยิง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  ไว้ยิงมันยิงมันยิงมันไม่รู้เขาเล่นเป็นหรือเปล่านะครับแหลกแหลกอะไรวัดด็อกแหลกอะไร ไว้กระหน่ำยิงเข้าไปนะครับอยู่ไหนวะ อ่านี่ไงมันชอบมาตรงนี้นะครับคนมาออกันไดโนเสาร์มันก็เลยมานะครับโอเคยิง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  สวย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 เริ่มเหลือครึ่งหนึ่งแล้วยิงมัน ยิงมันพวก เชี่ยกูยิงไม่โดนชิบหายแล้วหอคอยพัง รถกูไปไหนแล้วก็ไม่รู้เอาเฮ้ยมันจะตายแล้ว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  ยิงมันเพื่อนยิงมัน โอ้โห แล้วกูเสือกตายโอ้ อะไรวะกูเสือกตายตอนมันตายอะไรเนี่ยโอ้โห ข้าจะไม่ตายอยู่แล้วมึงยังมาฆ่ากูอีกเนาะโอเคแต่ว่าสุดท้ายแล้วคนก็ชนะมาได้นะครับ มีเฮลิคอปเตอร์มารับนะครับ โอ้ยโอเคดีอยู่โอ้โหผมทำ damage ไปเท่าไหร่เนี่ย สามร้อยกว่านะครับทุกคนได้คนที่มึงศูนย์ damage นี่มึงกระจอกจากว่าเฮ้ยมึงตายหรือยังไง โอ้ยก็ถือว่ามันอยู่นะทุกคนแต่ผมอยากเป็นไดโนเสาร์ว่ะ ถ้าเราจะเป็นไดโนเสาร์เนี่ยเราต้องเติมนะครับทุกคนมันจะมีการเพิ่มโอกาสไดโนเสาร์ด้วยนะใช้ Robux ไอ้เหี้ยแพงจังวะโอ้ map แต่ละ map นี่มันมี map ฟรีมั้งไหมวะที่แบบไม่ต้องเติม Robux อะโอกาสผมเป็นแค่สิบสองเปอร์เซ็นต์นึงอะซึ่งมันไม่ได้เป็นหรอกนะเออเดี๋ยวเล่นให้อีกรอบนึงก็แล้วกันนะครับ มีกระดูกอยู่ที่ห้าสิบสองนะฮะซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยปืนเท่าไหร่วะ โหลูกซองสองร้อยหกสิบเลยเหรอ แค่ปืนแรกมันก็โคตรแพงแล้วนะ อ๋อทุกคนมันมีการโหวต map ตรงนี้ด้วยเหรอถ้าใครยืนตรงไหนเยอะก็คือเราจะได้เล่น map นั้นเหรอโอเค ตอนนี้คนนี้เขาได้เป็นไดโนเสาร์นะครับอันนี้ก็คือรถของเรานะครับ ก็มีอยู่คันเดียวนะครับ <laughs> เออใช้ใช้ไปนะฮะ อืม ทีเร็กเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีใครใช้ตัวอื่นบ้างเลยเหรอ หรือว่าห้องนี้มันมีแต่คนเลเวลน้อย อุ้ยด่านนี้สว่างขึ้นเยอะ โอเค แบบนี้ถือว่าดีนะครับ ถือว่ามองไดโนเสาร์ได้ง่ายเลยนะครับ ผมจะลองขับรถยิงดูนะครับ เผื่อว่ามันจะ work นะครับ ไม่รู้จะ work ไม่ work นะครับ ลองดูดีกว่า ไดโนเสาร์จะโผล่มาตรงนี้หรือเปล่านะครับ ทำไมเขามาซุ่มกันตรงนี้วะ เฮ้ย แม่งลงไปบวกเลยเหรอ แล้วรถมันมีการใช้น้ำมันด้วยนะฮะทุกคนนะ เดี๋ยวเราตามเขาไปดีกว่านะครับทุกคน มาแล้ว ไปไหนเนี่ยเพื่อน รอกันด้วยเซ่ แล้วไดโนเสาร์มันอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ข้างหลัง โอเค ไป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  เอารถ รถกูเป็นอะไร <laughs> เอารถกูเป็นอะไรเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายแล้วน้ำมันจะหมด โอเค เราจะยิงมันกันนะครับ อยู่ไหน เฮ้ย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  เชียยิงจากระยะไกล เชียเชียเชียมาแล้วเพื่อนมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว อู้เชีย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 ไปก่อนไปก่อน โอ้เชียแล้วเชียแล้วเชียแล้ว อย่านะ โอ้โหเชียเพื่อนตาย ตายยังวะอ๋อรอดอยู่โอเค ยิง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  ยิงยิงยิงมันโดนบ้างไหมวะเนี่ย ไอ้เชี่ยเอ้ย ปืนรู้สึกว่าปืนมันดีดจังวะทุกคน เฮ้ยมึงอย่าแหลกดิ ไอ้เชี่ยยิงไม่โดน เชี่ยเชี่ยไปก่อนไปก่อนไปก่อน โอเคมาแล้ว ยิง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  โอเคโดนอยู่นะครับ เฮ้ย เราต้องระวังตอนมันพุ่งด้วยนะครับทุกคนแม่งมาโคตรเร็วอ่ะเอ้ยโดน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  มานี่มานี่มานี่ นี่ไงเรามีกูมีพวกแล้วอุ้มมาดิ มามามาโอ้โหเรียบร้อยทีเล็ก บอกเลยไงก็ตายแบบนี้ เรียบ โอ้โห ตานี้อย่างชิวอ่ะทุกคน ดูดิ คือเพื่อนเรามันโหดนะครับ โอเคประมาณนี้ มันมีเลเวลนะทุกคนผมเลเวลสี่เองนะฮะ อันนี้มีเฮลิคอปเตอร์เหมือนเดิมนะครับ ก็โอเค คลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ทุกคนอาจจะไม่ยาวมากนะครับ อันนี้คือ damage ที่เราทำได้นะครับ โอ้โห damage ผมเป็นพันเลยเหรอวะ โอ้สุดยอดสุดยอด ก็สนุกดีนะทุกคนแบบเนี้ย ใครอยากลองเล่นก็ไปหาเล่นดูนะครับ เออ มันก็คือ map ตามที่ผมขึ้นให้ดูต้นคลิปนั่นแหละ โอเค ไว้เจอคลิปหน้าครับผม